ไม่อยากไปทำงานกทมครับ เป็นอิสระครับอาชีพอิสระ เพราะว่าคืออยู่บ้านแต่ว่าสร้างรายได้ได้เหมือนกันครับ เลี้ยงครอบครัวได้สบายครับผมรายได้ดีมากครับคือเราไม่ต้องให้อาหาร เราแค่ทำกล่องไปไว้ครับ ผึ้งมาอยู่เองโดยธรรมชาติหากินเองธรรมชาติครับแล้วเราก็ไปเก็บน้ำหวาน ขายแค่นั้นครับ ปีนี้ก็ขายไปแล้วประมาณ 300,000 ต้นๆครับประมาณนี้ครับคือ เราหาผึ้งป่าเราก็หาโดยธรรมชาติอยู่แล้วครับก็หาเหมือนกันครับแต่รายคือผึ้งโพรงนี่คือมันรายได้มันหลักๆอยู่แล้วครับคือ เราจะมีแม่ค้า เพราะว่าเรามีฐานลูกค้าอยู่แล้วครับเราจะมีแม่ค้าหลักๆมารับส่ง มารับ แล้วผึ้งโพรงเราสามารถ เปิดขายได้ตลอดครับ คือถ้ามีออเดอร์เข้ามาเราถึงไปเก็บครับ ถ้าไม่มีออเดอร์เราก็ไม่เก็บ เราจะหาผึ้งป่าโดยธรรมชาติขายต่อทุกวันอยู่แล้วครับแต่ผึ้งโพรงเราจะเก็บขายเป็นก้อนครับ ขายทีละเป็น100 200 ขวด300 ขวดนี้ครับส่งแม่ค้าครับส่วนมากจะเป็นแบบนั้นครับ การทำกล่องคือต้นทุนซื้อไม้อัดไม้ กล่องผึ้งคือทำไม้อะไรก็ได้ครับใช้วัสดุอะไรก็ได้ครับแต่ วัสดุเป็นไม้จะเข้าดีครับ แล้วไม้อัด ก็มันเบาครับน้ำหนักเบาที่เราใช้ไม้อัดคือน้ำหนักเบาตีกล่องง่ายครับ เด็กผู้ใหญ่ทำได้หมดครับ แล้วต้นทุนก็ไม่สูงนะครับ ไม้แผ่นหนึ่งก็ อยู่ประมาณ500 บาท ไม้แผ่นหนึ่งมาทำกล่องได้ประมาณ4 กล่องครับ4 กล่องก็ตกกล่องละ100 กว่าบาทครับแล้วกล่องหนึ่งใช้ได้เป็น10 ปีครับไข่ผึ้งเราก็ได้จากธรรมชาติครับ
กลุ่มของเรา
ก็ได้จากผึ้งที่เราเลี้ยงครับ แล้วเรามาต้มเป็นไข่ผึ้งแล้วก็มาทาล่อผึ้งต่อไปครับแค่นั้นครับมันจะเป็นวัฏจักรคือ1 ปี ผึ้งจะมา ผึ้งจะเริ่มกลับมาเข้ากล่องช่วงปลายฝนต้นหนาวครับเดือนพฤศจิกายนนี้คือผมจะเริ่มตั้งกล่องล่อครับจะเริ่มเอากล่องไปวางครับ วางตามสวนยางตามป่าตามทุกที่ครับสวนหน้าบ้านหลังบ้านวางให้เยอะๆครับ แล้วผึ้งจะเริ่มเข้าจะเข้าป่าปลายครับแรกๆจะไม่เยอะนะครับ จะไปเข้าหลักๆคือเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคมครับ
อาชีพนะครับโครงการสร้างอาชีพ
แล้วเราก็จะมาเก็บน้ำหวานเมษาพฤษภาครับ หลักๆเลยครับที่ได้เยอะๆคือเมษายนพฤษภา
ปลูกป่า
แล้วก็มันก็จะมีมาเรื่อยๆให้เก็บเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผึ้งจะเริ่มถอยหนีขึ้นตามธรรมชาติครับมันจะเริ่มหาย มาถึงเดือนสิงหาก็จะ
มารับกล่อง
กลับเข้าป่าหมดเลยครับเหลือก็ไม่ถึง10 ลังนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เก็บกล่องกลับมาไว้ครับเพราะว่าเพื่อไม่ให้โดนฝนให้กล่องเราใช้ได้นานครับ แล้วถึงเวลาปลายฝนต้นหนาวเราก็ไปตั้งล่ออีกครับแบบนี้เป็นวัฏจักรแบบนี้ของทุกปีครับ
รูทาขาย
คือ ช่องทางการขายคือ ผมมีเพจครับ ใช้เพจผมเป็นทีมงานพรานผึ้งบ้านนอกครับ Facebook ผมก็ชื่อขุยพรานผึ้งบ้านนอกครับแล้วก็ชื่อขุยครับเป็น2เฟซนะครับ เพราะกันเฟซดับครับเวลาขายของ แล้วก็ช่อง YouTube พวกเราก็มีครับทีมงานพรานผึ้งบ้านนอกครับ คือเดือน5ผมจะขายขวดละ500 บาทครับขวดผมจะมี3ขนาดครับ ขวดใหญ่750 ซีซีครับ ขวดละ500 บาทครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ แล้วขวดมันจะมีขวดกลางครับขวดละ200ครับ แล้วก็จะมีขวดเล็กนะครับขวดเล็กสุด ขวดละ100 บาทครับแต่ช่วงนี้คือ มันจะลด ราคาลงมาคือขวดใหญ่ผมจะเหลือ400ครับเพราะว่าน้ำผึ้งจะไม่ค่อยเหนียวแล้วครับเราจะลดตามความคุณภาพของน้ำผึ้งลงมา มันมีรายได้จริงๆครับโดยที่เราไม่ได้เลี้ยงครับสัตว์เลี้ยงที่ไม่ได้เลี้ยงครับ มันเหมือนทองคำเหลวแห่งผืนป่าครับ ที่เราเก็บมาแล้วเราไม่จำเป็นต้องแบบไป
ฮัลโหล
ต้องการไปนั่งขายแบบ
โอ้ เป่าเว้ย
ตลาดเราไม่ต้องไปง้อตลาดครับคือ เราเก็บไว้ได้นานครับหลายปีก็ไม่มีเสียครับ นี่ครับความข้อดีของมันคือถ้ามีน้ำผึ้งเหมือนมีเงินเก็บในบัญชีครับ